ดร.นีโอ คัดค้าน พระเลือกตั้งได้ ฟาดก้าวไกลทำศาสนาเสื่อม พรรคไทยภักดีได้โพสต์บทความของดร.ภัทรพล หมดมลทิน หรือดร.นีโอ ประธานฝ่ายศาสนาและคุณธรรมพรรคไทยภักดี เรื่องเหตุใดพระสงฆ์ไม่ควรเลือกตั้งหรือข้องเกี่ยวสนับสนุนการเมือง ระบุว่า พระสงฆ์ได้นามว่าสมณะ แปลว่าผู้สงบ ได้นามว่าบรรพชิต แปลว่าผู้เว้นกิจกรรมอันเศร้าหมองมีโทษ พระสงฆ์จึงต้องมีความสำรวมกระทำตนให้ปราศจากโทษ ทั้งแก่ตนและหมู่คณะ ด้วยการไม่ประพฤตินอกทางของสมณะบรรพชิต อันไม่ใช่กิจของพระสงฆ์ การที่พรรคก้าวไกลจะรณรงค์ให้พระสงฆ์มีสิทธิ์เลือกตั้ง หรือจะเข้าไปข้องเกี่ยวสนับสนุนการเมืองไม่ว่าฝ่ายใด ย่อมเป็นความประพฤติที่ผิดวิสัยของสมณะบรรพชิต ซึ่งต้องเป็นผู้สงบ ระงับและมีความเมตตาแก่ชนทั้งปวงไม่เลือกฝ่าย หากพระสงฆ์เข้าไปข้องเกี่ยวการเมือง สนับสนุนช่วยให้ฝ่ายใดได้ประโยชน์ ฝ่ายที่ได้ประโยชน์ย่อมพอใจ แต่ฝ่ายที่เสียประโยชน์ย่อมไม่พอใจ เป็นเหตุให้ฝ่ายที่เสียประโยชน์เสื่อมความศรัทธาเลื่อมใส สาธุชนผู้มีปัญญาก็ย่อมติเตียนการดำรงอยู่แห่งพระพุทธศาสนาขึ้นอยู่กับความศรัทธาเลื่อมใสของมหาชน พระสงฆ์จึงต้องดำรงตนในพระธรรมวินัยให้เป็นที่ศรัทธาเลื่อมใสของชนทั้งหลาย ไม่ทำตนว่าเป็นพวกของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ทางการเมืองตามที่พรรคก้าวไกลได้เสนอ ซึ่งเป็นเหตุให้มหาชนมองว่าพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าไม่ได้ตั้งอยู่ในพระธรรมวินัยอันเป็นเหตุให้มหาชนเกิดความเบื่อหน่ายสิ้นความศรัทธาเลื่อมใสแก่คณะสงฆ์และพระพุทธศาสนา
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.